สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะพามารู้จักกับเต่าร้างค่ะ ชื่อก็แปลกนะคะ เรามาดูกันนะคะว่ามีความพิเศษน่าสนใจทางด้านสรรพคุณนะคะ จนทำให้ต้องมองข้ามกันไปไม่ได้เชียวค่ะ เต่าร้างนะคะ จะมีชื่ออื่นก็คือชื่อเต่าร้างแดง เขื่องหมู่ ในภาคเหนือเรียกกัน เต่าร้างมีหน่อก็จะเป็นภาคกลาง มะเด็งก็เป็นทางยะลานะคะ เรียกกัน ส่วนงือเด็งก็คือทางมาลายูนราธิวาสเรียกกัน เก้าไม้ เก้ามุ้ย เก้าเขือง อันนี้ก็คนเมืองนะคะ เรียกกัน มีเซเมาะ อันนี้ก็กะเหรี่ยงแดงเรียกกัน เก้าเขืองก็ไทยลื้อเรียกกันเหมือนกัน ซึชาวม้งเรียกกัน จึ๊ก ชาวปะหล่องเรียกกัน ตุ๊ชุก ชาวขมุเรียกกันค่ะ ชื่อวิทยาศาสตร์คือ Caryota mitis Low ชื่อสามัญก็จะเป็น Fishtail Palm หรือว่า Word Fishtail Palm นะคะ อยู่ในวง Palmae ค่ะ ลักษณะของเต่ารั้งจะเป็นพืชในตระกูลปาล์มต้นเดียว มีหน่อแล้วก็แตกกอขนาดใหญ่แต่ไม่มีหนาม โดยมีความสูงของลำต้นประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร ใบนั้นก็จะเป็นใบแบบขนนกสองชั้น ออกแบบเรียงสลับกัน เวียนรอบลำต้น แล้วก็ช่อใบจะเป็นรูปสามเหลี่ยมกว้าง แผ่นแบน แล้วก็แตกแขนงเป็นช่อ ใบย่อยข้างละ เจ็ดถึงยี่สิบสาม ช่อ แล้วความยาวก็ประมาณ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรนะคะ ใบย่อยจะมีลักษณะพับเป็นจีบคล้ายรูปตัว วี แผ่นใบก็จะเป็นลักษณะสามเหลี่ยมหยักเว้า ปลายใบแหลมคล้ายหางปลา โคนใบก็จะเป็นรูปลิ่ม แผ่นใบจะเขียวมันเชียวค่ะ ส่วนใบจะกว้างประมาณ สิบสาม เซน แล้วก็ยาว ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรนะคะ ใบย่อยคู่สุดท้ายก็จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด มักจะติดกันแล้วก็เป็นขนาดใหญ่ ปลายก็หยักนะคะ ไม่สม่ำเสมอ โคนใบก็จะเป็นรูปลิ่มเยื้องนะคะ ส่วนขอบใบก็จะเรียบผิวใบเรียบเกลี้ยงทั้งสองด้าน มีกาบใบโอบลำต้นยาวประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง เมตรค่ะ โคนกาบใบมีขนสีน้ำตาลแดงปนเทาหรือว่าสีดำ มีระยางสีน้ำตาลขึ้นปกคลุมด้วย ดอกเขาจะเป็นสีขาวแกมเหลืองนะคะ ออกดอกเป็นช่อ เมื่อดอกบานเต็มที่ก็จะมีความกว้างอยู่ประมาณ สอง เซน โดยดอกจะออกแบบแยกเพศแต่อยู่ร่วมต้นกันนะคะ โดยเอ่อออกดอกเป็นเชิงลดที่ไม่มีก้าน ช่อดอกยาวประมาณ หก สิบถึงแปดสิบ เซน ก้านช่อดอกอวบ ห่อหุ้มไปด้วยกาบสีเขียวขนาดใหญ่ ออกเป็นช่อแขนงแยกที่ปลายยอดต่อมาก็จะออกตามซอกใบแล้วก็ไล่ลงมาถึงโคนต้น ช่อดอกจะมีลักษณะห้อยย้อยลงมานะคะ ออกเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มละสามดอกเรียงเวียนกันกับแกนช่อดอกย่อยอีกทีนึง ส่วนดอกตัวผู้เนี่ยค่ะ สีเขียวอ่อนไม่มีก้าน จะมีลักษณะตูมทรงขอบขนาน แล้วก็บานออกมานะคะ เป็นสีเหลืองนวล กลีบดอกจะมีสามกลีบ เป็นรูปขอบขนาน ปลายแหลมโค้ง ดอกเพศเมียก็จะเป็นสีเขียวอ่อน ก็มีสามกลีบเช่นกัน ที่โคนกลีบจะเชื่อมติดกันนะคะ ถ้าบานเต็มที่ก็กว้างประมาณสองเซนค่ะ ผลของเขาก็จะมีผลสดสีเอ่อเขียวนะคะ จากนั้นก็เป็น เอ่อ สีแดงคล้ำนะคะ เมื่อสุกแล้วก็กินได้ค่ะ ต้องระวังนะคะ อย่าไปโดนยางของต้นเต่าร้างเข้านะคะ ถ้าถูกยางของเขาเข้าก็จะคันได้ค่ะ สำหรับผลนะคะ สังเกตให้ดีมีขนด้วย ถ้าถูกผิวหนังจะทำให้เกิดผื่นแดงและคัน ถ้าเข้าตาอาจจะตาบอดได้ค่ะ ลองมาดูสรรพคุณทางสมุนไพรกันนะคะ ชาวเขาเผ่าเย้าจะใช้รากของเต่าร้างแดงเนี่ยค่ะ ต้มกับน้ำดื่ม เป็นยาบำรุงกำลังทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ส่วนหัวอ่อนๆก็จะใช้กินเป็นยาแก้ไข้จับสั่นบำรุงตับแล้วก็ปอดค่ะ นิยมรับประทานในช่วงหน้าหนาวนะคะ จะทำให้รู้สึกอบอุ่นมากขึ้น เพิ่มความอบอุ่น หัวและรากเต่าร้างแดงเนี่ยค่ะ มีรสหวานเย็นขม ก็เป็นสรรพคุณยา แก้อาการช้ำใน แก้ตับทรุด แก้ม้ามพิการ ช่วยดับพิษที่ตับ ปอด แล้วก็หัวใจพิการได้ด้วย เอ่อ เป็นยาแก้การขึ้นปอด แก้หัวใจพิการ แก้ช้ำใน เป็นส่วนหนึ่งของยาหม้อชักตับนะคะ แก้ตับย้อยม้ามย้อยเลยค่ะ ถ้าเป็นผลแก่ก็ใช้ตำพอกแผลนะคะ สมานแผลทำให้แผลแห้งตกสะเก็ดได้ไวขึ้นค่ะ ป้องกันบาดทะยักได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหิดก็ใช้ผลฝานมาทาแก้หิดกลากเกลื้อนได้ค่ะ สำหรับประโยชน์ด้านอื่นๆก็สามารถที่จะปลูกเป็นไม้ประดับที่สวยงามอยู่นะคะ แล้วก็เนื้อไม้ก็ใช้ในการก่อสร้างทำเครื่องมือเกษตรได้ สำหรับใน ประเพณีวันมหาสงกรานต์ตามความเชื่อแบบล้านนานะคะ ก็จะนำเอาตุงกระดาษมามัดกับก้านเขืองนี่แหละค่ะ ปักบนเจดีย์ทรายในวันที่เข้าวัดทำบุญกันค่ะ และก็ใช้ใบเนี่ยทำเป็นมุงหลังคากันนะคะ อาจจะเอาไว้ทำเชือกก็ได้ค่ะ ส่วนดอกก็ใช้ช่อดอกเนี่ยปาดเอาน้ำหวานมาผลิตเป็นน้ำตาลได้นะคะ ก็เช่นเดียวกันกับมะพร้าวค่ะ ถ้าเป็นยอดอ่อนก็ต้มรับประทานได้ ทางใต้ก็จะนำยอดเอามาต้มกะทิกับกุ้งค่ะ ก็นำเอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้เป็นความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันค่ะ ถ้าชอบใจอยากได้ข้อมูลไหนเพิ่มเติมก็ขอแนะนำคอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ ให้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ